สวัสดีนะครับผม <laughs> มีเสียงเด็กร้องขอโทษด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะ เอา น้องแตนไป วันนี้จะไปทำธุระนะครับ จะไปเอาขุบเอากล่องล้อเหล็ก แล้วก็จะเอากล่องนี้ไปคืนเขาอันนี้ไปทำบุญลงทานมานะครับ เดี๋ยวจะลองวิ่งไกลให้ดูนะ มีแต่คนบอกว่าสูบเดียวประหยัดกว่าสี่สูบ เดี๋ยวผมจะทดลองให้ดูอีกครั้งนะครับ วันนี้เอายันม่าหนึ่งร้อยหกสิบตัวใหม่ไปนะครับอ่านี่นะน้ำมันเต็มถังนะเดี๋ยวผมจะวิ่งไปแล้วก็วิ่งกลับ แล้วก็จะเติมนะครับคอยดูว่าต้องใช้น้ำมันไปกี่ลิตรแล้วเรามาหารกันดูนะ น้ำมันเต็มน้ำ โอเคน้ำ น้ำยังไม่ได้ใส่น้ำยาหล่อเย็นเลยนะครับ วิ่งไกลด้วย เดี๋ยวกดทิปก่อน กดชิป ชิป บี โอเคศูนย์ศูนย์นะครับชิป บี นะเดี๋ยว จะวิ่งไปวิ่งกลับคอยดูนะว่ามันจะกี่กิโลเมตรนะครับ เดี๋ยวสตาร์ทก่อน สตาร์ทก็ โอ้โห สักแป๊บนะครับ อ่ะ <laughs> ติดแล้ว เสียงหอบนะครับหอบดีมากยันมาตัวใหม่นี้นะครับ หรือว่าอาจจะเป็นเพราะว่า ลูกปั๊มหัวฉีดยังดีนะครับ ท่อ พี วี ซี Racing นะครับท่านผู้ชม ตัวนี้มีหม้อพักนะครับไม่ดังมาก กำลังกำลังดีนะครับ นี่ เกียร์สี่นะครับ ตอนนี้ใส่วิน สี่จุดเจ็ด ติดแปดนะครับ สี่จุดเจ็ด ปั่นแปด นี่นะรถเปล่าวิ่งควันไหลนะครับ <laughs> ไล่รอบยังไม่ได้นะครับท่านผู้ชม เออไหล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 ควันไหล ความไวห้าสิบ วิ่งออกมาแล้วสู่อ่าสี่ร้อยเมตร ความไวประมาณห้าสิบนะครับ เข็มไมล์ยังขึ้นนะครับอ่าทริป A ทริป B ใช้ได้ปกตินะครับ แอร์ แอร์แผงแอร์รั่วนะครับเดี๋ยวต้องไปอันนี้ใหม่ก็ใช้แอร์ขี่ไปก่อนแอร์ธรรมชาติ ความไวก็ยืนพื้นหกสิบนะครับท่านผู้ชม โอเคนะ ก็ถือว่าไวนะครับไวมาก ถ้าเปรียบเทียบกับรถอีโก้งก็วิ่งกันแทบจะล้อหลุดนะครับหกสิบเนี่ย แซงซาเล้งได้สบายนะครับ เอ้ย แก่ชายนะครับป๋านพดล ออกมาได้ สิบสี่จุดหก กิโลนะครับท่านผู้ชม ตีไปสักสิบห้ากิโลนะถึงแยก ตรงนี้รู้สึกว่าจะแยกหนองหัวพวกนะครับ ไอ้เดี๋ยวจะจอดติดไฟแดงแล้ว <laughs> มันนอกบ้านพิสันก็มีไฟแดงด้วยนะครับ มีไฟแดงด้วยนะครับ จอดซื้อพวงมาลัยดีไหมเนี่ย เช็คเบรกก่อน เบรกอยู่ดีเปล่าเดี๋ยวเดี๋ยวตามรถเก๋งอีกรถไม่มีประกันด้วยนะครับ อ่าโอเค เดี๋ยวจอดติดไฟแดงสักครู่นะครับ ไอ้โอ้แรงมากนะครับ มีคนขอถ่ายรูปเต็มเลย <laughs> เอาไปแจ้งตำรวจหรือเปล่า <laughs> เคยทดลองคูโบต้าตอนนั้นได้ประมาณสิบรู้สึกว่าจะมาสิบ สิบสี่กิโลลิตรนะครับ เดี๋ยวยันมาเดี๋ยวรู้กันว่าจะได้กี่กิโลลิตรนะครับ ตอนนี้ออกมาได้กิโลเนี่ยหกสิบแปด โอ้มาไกลมากแล้วหกสิบแปดกิโลแล้ว จะถึงบ้านที่จะมาเอาของแล้วแหละ เดี๋ยวเดี๋ยวจะลงไปเปิดน้ำมันดูว่ามันหมดเยอะขนาดไหนนะ กลับไปถึงบ้านหรือเปล่าน้ำมันถังเดียว หลังนี้นะ <laughs> เด็กน้อยชอบมากนะครับ <laughs> ลงมาดูน้ำมันก่อน โอ้ <laughs> เฮ้ยหมดไม่หมดไม่ค่อยเยอะนะเนี่ย นะ เฮ้ยมีลุ้นนะครับมีลุ้นว่ายันมาจะประหยัดนะครับ เดี๋ยวคอยดูเดี๋ยวคอยไปสรุปที่บ้านนะถ้าผมเอาของขึ้นก่อน ขนของขึ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวจะไปกันละ เดินทางอีกประมาณ หกสิบกิโลอ่ะเพราะว่ามาก็ เจ็ดสิบเมื่อกี้ผมแวะเขาเอาของไปส่งก็ได้ ประมาณหกสิบ กลับก็หกสิบโอ้ เอาเรื่องเหมือนกันนะร้อยกว่าโลนะครับ ประมาณร้อยยี่ไม่ขาดแน่นอน แต่ว่าเมื่อกี้เปิดดูน้ำมันก็มีมีลุ้นอยู่นะท่านผู้ชม ผมว่าน่าจะประหยัดกว่าคูโบต้าเยอะนะครับ อันนี้นี่ คือตอนนั้นที่ผมลองอ่ะมันได้ สิบ สิบ สิบสามโลลิตรประมาณนี้แหละของคูโบต้านะ เดี๋ยวลองดูยันมาร้อยหกสิบ ผมว่ามันน่าจะสูสีแต่แต่ยี่สิบหรือเปล่านะ คนมองเต็มเลยนะครับ <laughs> แต่ว่าเสียงท่อไม่ไม่ดังนะไม่ดังมาก เพราะว่าท่อมีพักนะครับของพี่พิสินนะครับเลสซิ่ง ใครสนใจทักหาพี่สันได้นะครับ โอ้หนักเหมือนกันนะ บนรถก็มีขุบ มีกล่อง มีล้อเหล็ก มีกระดาน แท็กล่อง มีโม่ มีชุดเกาะ มีอะไรอีกเยอะแยะ <laughs> รถหนักก็ กว่าจะไหลได้ก็เอาเรื่องนะครับ ก็ได้หกสิบเหมือนเดิมนะ ก็ถือว่าทำความเร็วได้ได้ดีอยู่นะครับแต่ว่าจะไปจะเปลืองหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะครับ เห็นเห็นพี่เบิ้มมาไหมท่านผู้ชม พี่เบิ้มมานะครับเดี๋ยวจะขอสามชาติสักรอบก่อน จะมาใกล้ๆให้ให้ให้เขาแซมก่อนนะ โอ้พี่เบิ้มไม่เล่นด้วยเลยอ่ะ <laughs> โอ้ยตายแล้วสงสัยกลัวเจ้านายด่านะครับ ไปไป ตอนนี้ฝนตกนะครับท่านผู้ชม โอ้ตกตกแรงซะด้วยนะ สงสัยจะหยุดไปแล้วแหละเนี่ย ยังดีนะที่เรามีปัดน้ำฝนนะครับถ้าไม่งั้นเรามองไม่เห็นทางแน่ๆนะครับ <laughs> โอ้ ถึงบ้านแล้ว <laughs> ร้อยยี่สิบกิโลพอดีนะครับ ประมาณร้อยยี่สิบจุด จุดห้าหรือเปล่าเดี๋ยวให้รถจอดสนิทก่อนนะครับ แล้วก็ลองไปดูน้ำมันแล้วก็เติมเข้าไปนะครับว่ามันต้องใช้กี่ลิตร เดินทางก็ประมาณสองชั่วโมงนะครับ สองชั่วโมงกว่าสามชั่วโมง นี่ จอดนี่แหละก่อน เอ้ย ไปดูด้วยกัน หมดน้ำมันเยอะหรือเปล่าแล้วก็เติมเข้าไปแล้วก็หารดูนะครับ เครื่องร้อนไหมเนี่ย เครื่องเย็นเจี๊ยบไม่มีร้อนนะครับไม่ได้ดับเลยนะ โอ้ยเกือบพ้นหม้อกรองนะครับท่านผู้ชม แล้วผมจะเติมเข้าไป ดับก่อนนะหู อืม เราเติมน้ำมันก่อน กระติกนี้ประมาณสี่ อ่ะเก้าดาวดาวอ่ะ สี่จุดเจ็ด ลิตรนะครับเดี๋ยวผมเติมให้หมดแล้วนะ โอเคเติมหมดไปแล้ว สี่จุดเจ็ด ลิตร ได้ขนาดนี้นะเดี๋ยวจะมาเติมให้มันเต็มหม้อกรองเหมือนเดิมนะครับ กระติกไม้ ตักมาประมาณสอง สองจุดห้า ลิตรนะครับ เดี๋ยวผมจะเติมไปนะครับว่ามันจะหมดไปเท่าไหร่นะกระติกนี่ เติมไปเยอะเกินนะครับล้นเลยคราวนี้ เมื่อกี้ขาไปยังเติมมาเยอะขนาดนี้นะครับก็เหลือประมาณ นี่นะนี่นะท่านผู้ชมเหลือประมาณหนึ่งลิตรนะครับก็เท่ากับว่า ผมเติมไปทั้งหมดสี่ลิตร ตอนนั้น สี่จุดเจ็ด ก็เท่ากับว่าหกเติมไป หกจุดสอง ลิตรนะครับวิ่งไป หนึ่งร้อยยี่สิบกิโลเมตรนะครับ เราจะหารให้ดู นี่นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบจุดห้า นะครับ เราจะเอาหนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยยี่สิบจุดห้า หาร หกจุดสอง สิบเก้าจุดสี่สาม กิโลเมตรต่อลิตรนะครับท่านผู้ชม ถือว่าประหยัดประหยัดมากนะครับ เพราะว่า เคย หนึ่งจุดเก้า ผมวิ่งก็ถ้ามาตรฐานก็ประมาณ สิบ สิบห้า โลลิตรนะผมให้ สิบห้า โลลิตรเลยนะตัวนี้สูบเดียว แต่ว่ายันมาได้ สิบเก้า กว่า คูโบต้า หนึ่งร้อยสี่สิบ ตอนนั้นวัดได้ สิบ สิบสาม โลกว่านะครับแสดงว่ายันมาประหยัดจริงนะครับ เออ สงสัยผมจะต้องขับคันนี้แล้วแหละ <laughs> โอเคครับวิดีโอชุดนี้จบไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกไลค์ทุกกำลังใจนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ